เรื่องของน้ำมันเนี่ยราคาขึ้นด้วยนะเอาประเทศไทยของเราเนี่ยราคาก็ขึ้นมากลุ่มเบนซินเนี่ย40
ครับ
สตางค์ใช่ไหมฮะ เมื่อกี้ดูข่าวปุ๊บเนี่ยก็สะท้อนเหมือนกันว่ามันไม่ใช่กระทบเฉพาะประเทศไทยเราประเทศไทยเดียว
นี่เมืองลาวนะเมืองลาวใช่ไหม
นี่คือภาพจากประเทศลาวนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเนี่ย ไม่มีน้ำมันเลยอะน้ำมันน้อยมากนะครับ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยให้เติม คันละไม่เกินลิตรครึ่ง
<laughs>
รถยนต์นะ
พอเติมเสร็จปั๊บพอขับออกจากปั๊ม ก็หมดแล้วดิ
สีส้มอีกแล้วไฟเตือนขึ้น
ลิตรครึ่งอ่ะ
ลิตรครึ่งครับ
ก็ยังวิ่งกลับไม่ถึงบ้านเลยนะ
ลิตรครึ่ง ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นรถขนส่งสาธารณะในหลายเส้นทางในประเทศลาวเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะหยุดวิ่งแล้วเพราะว่าไม่คุ้มกับต้นทุนนะครับเนี่ยฮะ
อืม นี่ผมก็ไม่คิดนะว่าภาพเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นนะไม่ได้คิดเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้าที่จะเป็นลาวก็คือที่ ศรีลังกาใช่ไหม
ครับ
ศรีลังกานะประสบปัญหาทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็ยังเป็นและก็หนักขึ้นที่ศรีลังกา
อืม
และล่าสุดก็ที่ลาว ผมเข้าใจว่านะ จริงๆเนี่ยลาวเนี่ยเขาสั่งซื้อน้ำมันจากต่างประเทศอยู่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราก็ส่งน้ำมันสำเร็จรูปไปขายที่ลาว
อืม
ถูกไหมผ่านด่านไปเนี่ย แต่ปัญหาก็คือว่าค่าเงินของลาวค่าเงินกีบเนี่ย มันมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างสูงใช่ไหม
ครับ
นะครับความไม่เสถียรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในประเทศเขาอะนะ
อืม
ว่าทำไมมันไม่สามารถจะสั่งซื้อน้ำมันไปขาย นะครับในประเทศเขาได้ เห็นก่อนหน้านั้นก็ฟังว่าเขาจะสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซีย นะครับแต่เอาเถอะเราเห็นภาพเพื่อนบ้านเราเดือดร้อนแบบนี้
อืม
นะครับเราก็จะเห็นว่าเราประเทศไทย นะครับสถานการณ์ราคาน้ำมันจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็ยังมีน้ำมันใช้ไม่ขาดแคลน
ใช่
เมื่อปี 2522-23 ผมจำได้สมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ตอนนั้นนะ
ครับ
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
เพลงมาเลยใช่ไหมตอนนั้นเพลงนี้แสดงว่าแต่งเพื่อจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ซึ่งตอนนั้นขาดแคลน
อืม
แต่ตอนนี้น้ำมันไม่ขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟเพราะต้องประหยัด
<laughs> ประหยัดเออ
เรามีน้ำมัน
ครับ
คือ จริงๆเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันสักนิดอันนี้ผมพูดจากความจำนะจะคลาดเคลื่อนต้องขออภัยแต่ว่าเรื่องก็ประมาณนี้ก็คือว่า สมัยก่อนตั้งแต่หลังสงครามโลกเนี่ยน้ำมันเป็นยุทธปัจจัย
อืม สำคัญเลย
ใช่
ในการที่จะต่อสู้กัน
ในประเทศไทยเนี่ยบริษัทต่างชาติเป็นคนที่ควบคุมเรื่องน้ำมันเราทั้งหมด
ครับ
นะครับโรงกลั่นที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจนกระทั่งพลเอกเปรมเนี่ยพยายามท่านสู้สู้สู้เพื่อที่จะเอาบริษัทน้ำมันต่างชาติเนี่ย
อืม อืม
มาเป็นของประเทศไทยได้
อืม
และสุดท้ายท่านก็ทำสำเร็จแล้วก็มีการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ